แล้วล่ะ
เออมันเฮียมเนาะ
จีหนังแต่แล้วก็เอามาล้าง
ทักทายสบายดีและสวัสดี FC ทุกท่านผู้ติดตามและรับชมมื้อนี้ก็มาหน้านะ มาหาปั้นข้าว ข้าวพอแตงโมแล้วก็บ่าวพันธุ์แล้วก็บ่าวชมพงษ์นำมานี่ก็เฮ็ดบดก็อ้ออีลาทุกคนเลยนะ พอดีแกงเลยได้แม่แตงโมจะไปเลาะบนรถอันกลางโคกมันเคยอ้อ นี่นะต่อแคมเทงนี่นะ โอ้เทงก็ ต่อนี้นะเอาก้อนก็อ้อมีหลาย กำลังอ้อเลยเป็นนมแมว งามงามเลยแต่ป้ายันอ้ออยู่ทุกคนเลยเลิกข้าไหม
บอกเอา
ไม่ว่าทางหญ้า
ทางห้องบอม
แปลงทางมานำ
ไม่แน่นั้นมานะ
มันพลอยก้นหาหันมั้ง โอ้
เพิ่มขึ้นว่า
อ้อยหงปั่นเฮาไปในกองเข้า เออเออเอ้ย
ตับไม้ที่พุทธจะพึ่งมา
ไม่ทางนะ โยมปะทางไม่นั้นมีแต่แปลงมัน หงปั่นก็มาฮอดหน้าแล้วนะเฮาก็สิได้มาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ลีนะกินนี่ได้
หาก็มาฮอดกิน
ผู้ที่สุด มาเลย
อัน
แอร์ของวัดเฮา
งู เด้ งูสวิงสิงหน้า
นี่มีพิษสวิงหรือว่าสิงหน้า
งูสิงหน้า
นี่มีพิษ
ก็ได้งูสิงหน้าตัวหนึ่ง
เขาตีเอามาทางบ่ ไปจี้
ตีผมมันหนักมันเหลี่ย
แล้วก็กินบะมก
โรตีเอา
กิน
งูใหญ่
แห้งมากเพื่อนเรา
เกือบ2 โลผู้ประจักษ์ไหม
ประมาณโล
วันนี้ก็ประพันธ์มาจี้เย็น สิงหน้าโตบักใหญ่ๆหนึ่ง ยานปตี
จะเปิดตานะ
บ่ยาน ได้ละโลปลายเนาะ
โลสาม
เกือบสองหมดแล้ว
มีห้อ
งอดบ่
มันไม่เจอเราแล้ว มันทำมือมันทำมือ
มาซอยเบอร์พักไปทาเลยไปซื้อช้าง จี้ทันแล้ว
เจอมึงว่าไปเลยจ้ะเจอมึง ไปแม่ไปน้ำมึง มึงว่าไปเลยกูก็เจอมึง น่าน้ำอยู่ข้างๆลูก
ลืมเอาหัวข้ามา เพราะอย่ายุบเจอก็ยังอยู่ได้ฮะเคิงแล้วก็ลืมละ
แกะที่ตูดผ่านมา
เจ้าน้ำห้อเดินมาจ้ะ
เทิงละมาแล้วก็ไปตักน้ำกิน เหลือมาม้อยนอนทา
เอาจะซื้อไว้เนาะ
ลายคือมีเมียนจริงหน้าเนาะเป็นได้นะเป็น
ของลายที่คือ เดี๋ยวงูมีไข่เลย
ไข่บ่ยามนี่
งามนี้
ตัวผู้ตีนั่น
จะพูด
ปีดละ
เยอะติดหลอกเบิ่งซื่อๆหลอกหกปั่นเลย
โยนเธอปั่น
อยู่ นี่นะคือยันแล้วแล้วบ่จี้นะ
เออเย็นแล้วล่ะ
คือมันเหียมเนาะ
จีหนังมันแตะแล้วก็เอามาล้างเลย
จี้แล้วก็เอามาล้างเลยทุกคนเลยนี่ล้างน้ำเลยแล้วแล้วก็จะ ตัดเป็นทอนเอาไปต้ม ต้มส้มไหมเนาะ เป็นแซ่บ
ต้มเชิงต้ม
ต้มเปื่อยๆ
ห้าม ห้าม
ห้ามอยู่ผู้ตลดผู้
เจอ เอ็ดชอบ อันนั้นอยู่วะ เดี๋ยวนี่ชอบเดี๋ยว
แล้วนี่ได้เศร้า
นี่อัพ40
ก็ข้าวน้อยมูเจ็บชอบอยู่ที่ละ
เจ้าชอบจะได้40ชอบเอาทดตะเพิ่งมาเลยเจอ
มันใหญ่อยู่บ่
กี่ก้อน
เออ
ยังได้อยู่ดอกขาย30เนาะผ่าน อีแล้วนี่กองเข้าน้อยๆนึงได้ไปแล้วนี่ได้
ไม้บุกาบ่ คือบุเข้าใช่
เอาผ้าเอามีดเจอ
ปั้นพ่อพ่อ
พ่อ
ว่า มันเอิด
อันพัวปั่นนะกัน <laughs> อันพัวปั่นข้าวเลยกะ เคียวอยู่
บ้านเดินพอประด้านบ้านเดินบ้านเดิน
เห็นเลยจะปั่นข้าวปั้นเป็นบ่เจ้านะ
เลยพอปั้น พอปั้น
เป็นนั้นเป็นคน
ผู้หญิงแต่ก็ง่ายเนาะ
แบบผีกลายเป็นคนนะ
ตอนนี้ก็พักเป็นทอนเยอะไปต้ม
โอ้ยไม่มีข้าวดี
แต่งอเย็นได้เป็นคนละ
อันนี้เราปั้นข้าวท่าซ้ำไปกินชุบ ชอบนี้ กินนะ ยังไม่ทันละชุกแล้วก็ไม่ทันละพด เพราะห้าวัน ปั้นข้าวท่าซ้ำมันต้มมันเย็นชุก อันนี้ห้างมดแดงนี่เอาไปต้มใช้งู นี่ห้างวัดชม ทุกคนละทุกคนเลยนี่
มาแบบ
ชอบรุ่นนี้คือสั้นๆนี่ค่ะ ว้าวเปิดนักขนาด สามซอกมันก็ได้สามซอก
เธอนาเขาแบะเราเบิก
แม่มึงแพ้บ่
โอ้น้องแพ้อยู่แล้ว โอ้ก็ตาม
ได้บวงนะ
ล้างมือจ้า จ้างมือจ้าน่ะโมงจ่อ ให้ผู้บ่าวก็ดอก
แล้วคนมันรอ
โอ้ย
ว่า ต้มใส่ แดงเนี่ย วันนี้อามา ยั่วหูนะ
กระดูกมันกับภาพเข้าป่ะ
บ่แล้วเอาต่อกี่มัน
ไม่เลยกระดูกมันกับภาพเข้าป่ะ มาเอาเข้าไว้เนี่ย
กินแล้วนะ กินละ อันนี้ก็
มา
จิ้มเบิ้ง
ที่
เห็นไหมนะ
ทำกูเก่ามือมึงอ่ะ
เห็นความกับปากวับ
เรื่องอะไร
แต่พร้อมนะ
ปรุงแน่มัน
น้ำกับโก้
เป็นจะแซ่บแล้วปรุง กินแล้วล่ะ ไม่ชิมดิ
น้ำหมูเจ้าสาบสิ้นดีกว่า
เออ
มันมัดละ
ไอ้บ้า ชิม
นะเปิดครับ
โอ๊ย
เปิดทำไมกินข้าวก่อน
กินกระดูก กินบ้างรักเลย
พอ เปิดเอามากินข้าว
ล้างหมูกับเพราะแตงโมปรุงแล้วล่ะ เอาก็มาตักเจอโทย พักกินข้าวก่อนทุกคนเราจังไปปั้นต่อย คนจนมาทุกคนเนาะ
มันแล้ว กินข้าวบ้าโอ้ยมันก็กินนะ
มาชวนมากินละ อ่ะ
มาเนี่ย
มาพี่
ดีนะ
ดูตาเทล
พี่มาทางพี่ ขึ้นมาพี่เนี่ยมาทางกูพี่
เขาเบะเลยนักอันนั้นเนาะ
เขามีแห้งเพิ่มก็มีแห้งไม่ใช่ก้อนเนาะ
เขาเปียแล้วเขาก็คอยในจังน้อย
ดึงไว้
เข้าชุมมีแห้ง
เพิ่งมันมีพลาดเลย
ไม่ได้ไปเฮินอยู่บนนั่นนี่เนาะ ถ้ามาโม
กองนี้ก็ของแก้ว
ตัวเพื่อกินนะ เพื่อกินนะ
น้ำ
เดี๋ยวจะย่องว่าแซ่บแล้ว
เยอะ3 โมงละ
พร้อม นายแซ่บหรือพอจะกินข้าว
ทำกันเด้อทุกคนเด้อ ทางหมูชุมหน้า ต้องเทียบแล้วน้องเช่นแล้ว กินข้าวแล้วก็มาปั้นข้าวต่ออีได้ทุกคนเลย ก็ปั้นข้าวท่านแล้ว เมื่อไร อันนี้ก็มอก 99ได้ไป40 ชอบ เขากับปั้นแล้วล่ะ ได้42ชอบปีนี้ปีแล้วนี่22ชอบ หากระมือบ่ห้าม พี่รถ มาหนเข้าบ้า แล้วมานอนหน้า มันมุก มุกเมื่อละบ่ ก็เอาขึ้นได้รถหนึ่ง นั่งกับดีเด้อตกรถเด้ อย่างแล้วนี่จะนี่อันนี้ก็คันนี้ออลำหลัง แล้วก็ยังเหลืออยู่15 16ชอบมาเอาอีลมนา
แล้วยังว่าจ้ะ
ยังรับพี่แล้วนี่เธอ ยังฮอดไหวแน่
ได้ปะ
หลังจากที่เฮาปั่นข้าวปั่นน้ำไปเลยก็แล้วพากันเมื่อไม่ได้ทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพลงเท่านี้ก็ขอขอบมกขอบใจ ผู้ติดตามและรับชมคลิปหน้าพอกันไหมเข้ากะได้42สอบปีนี้